ระลึกรู้กายของเราจำใบหน้าของเรา จมูกปากคางคอ ใบหน้าของเรามีลักษณะอย่างใด การทำสมาธิ การ ทำสมาธิ ของเรา การเริ่มต้น ก็คือการรู้จักน้อมจิต เข้ามาในกาย ตัวเอง ทำความรู้สึกเข้ามาในกายรู้สึกว่างก็ทำความรู้ไว้ที่แก้วตาของเรา ให้ระลึกรู้เฉพาะแก้วตาใส เมื่อเราระลึกรู้แก้วตาใสของเราเป็นดวงตาแววตา น้อมระลึกไว้ในแก้วตาของเรา ใส บริสุทธิ์ จะหลับตามืดก็ให้รู้ตัวว่ามืด หลับตาสว่างก็ให้รู้ตัวว่าสว่าง ใจจิตของเราก็รู้ว่าจิตของเราสงบ หรือไม่สงบก็กำหนดรู้จิตของเรา จิตเราสว่างด้วยหรือมืดด้วยก็ให้รู้ว่าจิตเราสว่างด้วยมืดด้วย น้อมมาเห็นตัวเองนั่งอยู่ พิจารณาตัวเอง การทำสติการทำสมาธิ การทำความรู้ให้เกิดขึ้นคือการรู้ กายของเราอาการสามสิบสอง ศึกษากายรู้กาย พยายามปล่อยวางความคิดต่างๆให้หมดไปจากจิตใจของเราเรื่องเก่าๆที่เรามาเราก็ไม่เก็บมาคิด เรื่องใหม่ก็ไม่นึกถึงทำใจว่างๆทำใจเฉยๆ ใบหน้าของเราเรา พิจารณาอยู่ตรงนั้น พิจารณาคิ้วสองข้างตาสองดวงกระทบผ่านเข้ากระทบผ่านออกนี่เรียกว่าลมเราไม่เสีย จะเกิดมาสักแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีไม่เคยดูลมหายใจตัวเองเลย ก็ถือว่าเสียไปแล้ว ไม่ได้อะไรเลย เพราะไม่เคยทำสติ ไม่เคยทำสมาธิ ไม่เคยฉลาดในการพิจารณาลมเข้า พิจารณาลมออก หรือรู้ลักษณะลมตัวเองว่าเป็นอย่างไร ปล่อยให้เสียมาตั้งแปดสิบเก้าสิบร้อยปีก็ถือว่าไม่ได้อะไร หมดไป ลมเสียไปแล้วไม่ได้อะไรแต่เรา เกิดมาไม่กี่วัน เรายังมานับลมหายใจตัวเองได้ หายใจเข้าพูด หายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนับสอง พูดลมเข้าโทลมสองโทลมออกนับสามพุทโธ สี่พุทลมเข้าโทออกนับห้าพุทโธหกพุทโธเจ็ด พุทโธแปดพุทโธเก้าได้เก้าพุทโธสิบ ได้สิบก็ถอยหลังกลับมาพุทลมเข้าโทลมออกเก้าพุทลมเข้าโทลมออกแปด พุทลมเข้าโทลมออกเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งกลับมา กลับไปกลับมาก็ได้ยี่สิบแล้วก็เดินต่อไปอีกพุทลมเข้าโทลมออกนับหนึ่งพุทลมเข้าโทลมออกนับสอง พุทลมเข้าโทลมออกนับสามเรื่อยไปถึงสิบแล้วก็เรื่อยไปถึงยี่สิบ แล้วก็ถอยหลังกลับมาพุทลมเข้าโทลมออกสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ดแล้วก็สิบแล้วก็นับหนึ่ง ก็เรื่อยเรื่อยมาจนถึงหนึ่ง ก็ได้ยี่สิบขึ้นไปถึงสี่สิบ กลับไปกลับมาได้สี่สิบเรื่อยไปถึงสามสิบกลับไปกลับมาได้หกสิบ นับเรื่อยไปถึง สี่สิบกลับไปกลับมาได้แปดสิบ ขึ้นไปถึงเย็นเราก็สงบได้ เป็นสติสมาธิพอ แต่ถ้าเรายังเผลอคิดโน่นคิดนี่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยไป ชีปาถะเอาไม่อยู่ไม่ไม่ดูลมหายใจไม่อยู่ก็ต้อง พุทโธไว้เพื่อทักจิตไม่คิดไกลตัวเอง ให้กลับมารู้ลมหายใจไว้พุทลมเข้าโทลมออก ถ้าพุทโธยังไม่อยู่ก็ต้องนับลม พุทลมเข้าโทออกนับ เดินตามพระศาสดา เดินตามทางใจถ้าใจสงบก็เดินตาม ถ้าใจไม่มีศีลสมาธิก็ไม่เดินตาม ฉะนั้นจึงว่า เราจะเดินไม่หลงทางเดินไปตามทางให้ถูกทางก็คือต้องเดินภาวนา พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเรียกว่าเดินตามทางพุทโธ เดินตามทางพุทธะ เดินอย่างอื่นไม่ได้ ต้องเดินด้วยการทำจิตใจให้ว่าง จิตใจให้สว่างจิตใจให้สงบไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ทำสักห้านาทีสิบนาทีมันก็สบาย พอจิตมันไม่คิดอะไรมากมันก็สบายมันก็เบาสบาย ไอ้ที่หนักอกทำใจให้สงบให้เย็น ก็ต้องหัดฝึกบริกรรมภาวนาให้เป็นพุทโธขึ้นมา คือพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังที่ตัวเรา พิจารณาโครงร่างโครงกระดูกที่ตัวเรากายของเราเป็นอย่างไรเราก็น้อมมาเห็นกายตัวเอง จิตเราคิดอะไรเราก็มารู้จิตของเราไม่ปล่อยจิตเราไปไกลตัวเอง ศึกษาจิตศึกษากายเนี่ยถือว่าศึกษาถูกต้องละเอียดบ้างเรียกวิตกวิจาร เมื่อวิตกวิจารชัดขึ้นชัดขึ้นมากขึ้นก็จะเกิดปีติกายเบาจิตเบาสบาย ขนลุกขนชันแล้วแม้ก็น้ำตาไหลนะเขาก็มีความสุข พอจิตของเราสงบแล้วก็จะมีความสุข สุขอย่างนี้ ไม่ทำสมาธิไม่ได้ ไม่ได้มีเงินมีทองร้อยล้านพันล้านเป็นใหญ่เป็นโต ก็มีความสุขที่ใจตรงนี้ไม่ได้ก็สุขแบบชาวบ้าน สุขแบบกินอิ่มนอนหลับ สุขแบบลืมตัว สุขแบบรู้ตัวสุขรู้กายรู้จิตอย่างนี้ไม่สุข สุขอย่างนี้สุขที่อยู่เหนือเงินเหนือทอง เหนือทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นสุขที่เราจะต้องทำสมาธิ สุขที่เราจะต้องทำความเพียรสุขเราต้องปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอน จึงจะพบความสุขสงบที่แท้จริงไม่งั้นไม่พบเลย ชีวิตนี้เกิดมาก็ไม่พบเลย เพราะเรื่องตัวนี้ทำยากถ้าไม่เข้ามาประพฤติปฏิบัติจะไม่ได้ ละองค์ห้าประกอบองค์ห้าก็จะเข้าถึงปฐมฌาน เข้าถึงความสุขสงบถ้าละองค์ห้าไม่ได้นิวรณ์ห้าไม่ได้ ก็ปฐมฌานก็เกิดขึ้นไม่ได้จิตก็ไม่เป็นผู้ สงบไม่วางเฉยก็ยังสับสายคิดเรื่องคนโน้น คิดเรื่องคนนี้คิดเรื่องเก่าเรื่องใหม่อยู่นั่นคือจิตที่ยังไม่ละองค์ห้า ต้องพยายามเจริญ วิตกวิจารปีติสุขเอตคตาให้เกิดขึ้นในลมหายใจของเรา ไม่ปล่อยจิตไปคิดไกลเกินตัวเองให้วนเวียนอยู่ในลมหายใจเนี่ยใช้ได้ ให้วนเวียนอยู่ในผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยใช้ได้ เราจะรู้ถูกรู้ต้องรู้ดีรู้อย่างนี้รู้รู้ตามพระพุทธเจ้า ดีกว่าเราไม่รู้ ไม่มีใครมาบอกมาสอนเราได้วิธีรู้อย่างนี้ เราต้องทำเองเห็นเองจึงจะเข้าใจ รู้วิญญาณทั้งหกนี้เราต้องรู้เอง เวลาเรามีน้อย เวลาปฏิบัติเรามีน้อย ไม่มีมากเลย เวลากินเล่นเดินเล่นนอนเล่นนั่งเล่นเวลาทำอย่างอื่นมันหมดไป มากมายแต่เวลาปฏิบัติชั่วไม่กี่นาทีเนี่ย เราไม่มีเวลาเลยเวลาเราน้อยเหลือเกินจำเป็นจะต้องใส่ใจ จำเป็นจะต้องสนใจจำเป็นจะต้องยกจิตอย่าให้ จิตเราเลื่อนลอยไปคิดอย่างอื่นพยายามให้เราอยู่กับตัวเรา ผู้ใดรับแต่อมิตรสินจ้างรางวัล รับแต่ดอกไม้ของหอม บูชาพระพุทธเจ้าเป็นพันๆเล่มเกวียนร้อยเล่มเกวียน ผู้นั้นก็ถือว่าอยู่ห่างเราตถาคตไม่ได้อยู่ใกล้เรา เพราะเพียงอมิตรบูชาบูชาเพียงแต่ของภายนอก ไม่เข้าถึงจิตใจเรา เราไม่ยกย่องสรรเสริญ อมิสบูชาเรายกย่องสรรเสริญปฏิบัติดุบูชา ถือว่าปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอน ทรงบอกพระอานนท์ ฉะนั้นเราต้องพยายามนึกไว้ในกายใจเราว่าคิดอะไรบ้างก็ตัดใจอย่าไปคิดมัน คิดอดีตที่แล้วมาก็ทำแต่ถ้าเรานั่งคิด คนถึงคนโน้นคนนี้ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆนั้นใจเราไม่เบาสบายไม่มีความสุขเลย นั่งอยู่เฉยๆก็นั่งอยู่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะจิตของเราไม่ไม่เฉยซะแล้ว ดังนั้นเราต้องยกจิตของเราให้เฉย จิตของเราให้มีสมาธิมีสติ อยู่ทุกลมหายใจ พยายามพิจารณาร่างกายของเราคิดอะไรเราก็รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ คิดเรื่องเก่าก็รู้ว่าคิดเรื่องเก่าอยู่ พุทโธกลับมา คิดเรื่องใหม่ก็รู้คิดเรื่องใหม่ก็พุทโธกลับมา เราพยายามกลับมานึกระลึกเห็นกายตัวเองนั่งอยู่เป็นองค์พระ ขัดสมาธิรู้กายนั่งรู้ลมหายใจ ไม่ลืมกายตัวเองนั่งอยู่ทุกลมหายใจของเราจำใบหน้าจำจมูก รูปร่างหน้าตานุ่งห่มผ้าสีใดใส่เสื้อสีใดนั่งอย่างใด เราก็ระลึกรู้รูปนั่งของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมลมหายใจไม่ลืมภาวนา ตั้งสติระลึกรู้ไว้ ปัจจุบันขณะนี้ เรากำลังทำใจว่าง ทำใจสว่างทำใจเฉยๆรู้อยู่ทุกลมหายใจของเรา เราลองมาจับรู้ลมหายใจขนมีเล็บมีฟันมีหนัง พิจารณาเกศาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง ตะโจหนังทันตาฟันนขาเล็บโลมาขนเกศาผม พิจารณาว่าเกศาผมเกศาผมเหม็น พิจารณาเกศาผมโลมาขนเห็นตามความเป็นจริง ตามธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน นขาเล็บเล็บมือเล็บเท้าถ้าเราไม่ตัดไม่แคะเลย เล็บเราก็จะสกปรกเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นเป็นของ ปฏิกูลเป็นของไม่สะอาดให้พิจารณาตามความเป็นจริงว่าหนังเราก็เป็นของไม่สะอาด ถ้าไม่ถูกไม่ชำระล้าง นึกไปอย่างนั้น ร่างโครงกระดูกของเรา ร่างกายเรามีโครงร่างโครงกระดูกมีกระดูกศีรษะกระดูกคอกระดูกแขน กระดูกซี่โครงกระดูกสันหลังกระดูกสะโพกกระดูกนิ้วมือนิ้วเท้า พิจารณาเห็นโครงร่างโครงกระดูกในกายของเรา น้อมว่าร่างกายเรามีโครงร่างโครงกระดูกตามสัดตามส่วน ลอกเหมือนลอกสัตว์อื่นไปกองไว้ข้างหน้าของเรา นึกลอกหนังเอาไปไว้แล้วก็นึกดูตัว ของเราเมื่อหนังไม่มีแล้วก็เป็นเนื้อแดงๆเป็นของที่ไม่น่ารังเกียจพิจารณาหนังลอกออกไปกองไว้ข้างหน้า แล้วก็ลอกเนื้อออกไปแกะเนื้อออกไปตามหน้าตามตัว ตามขาตามแขนพิจารณาลอกหนัง เอาเนื้อออกไปกองไว้ข้างหน้าอีกกองหนึ่ง ก็เห็นโครงกระดูกแดงๆมีแต่เส้นเอ็นรัดอยู่โครงกระดูกทั้งตัว หนังไปแล้วเนื้อไปแล้วก็เหลือแต่โครงกระดูก ก็ลอกเอาสมองเอาตาเอาคอเอาหัวใจม้ามปอด ตับไตไส้พุงเอาออกไปกองไว้อีกส่วนหนึ่ง เหมือนกับเราชำแหละหมูชำแหละไก่เอาไปกองไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ ดึง ซี่โครงดึงคอดึง ไหปลาร้าแขนขาออกไป เส้นเอ็นหลุดออกไปก็ไปกองไว้ส่วนหนึ่ง เอาแขนเอาขาเอาซี่โครง กระดูกสันหลังกระโหลกก็ไปกองไว้ส่วนหนึ่ง พิจารณาเป็นสี่กองมีหนัง ส่วนหนึ่งมีเนื้อ มี เครื่องร่างกายข้างใน ตับไตไส้พุงแล้วก็ซี่โครงร่างกายกระดูก พิจารณากองไว้ข้างหน้าเราพิจารณาเห็นว่าเป็นของ ไม่จริงไม่เที่ยง เยรากระจายกระจายเมื่อร่างกายคนเราเขาเราเป็นอย่างนั้นพิจารณาเห็นอย่างนั้น ตามความเป็นจริง พิจารณาร่างกายเราเป็น ไม่เป็นของปฏิกูลเป็นของไม่สะอาดเมื่อกระจัดกระจายไปแล้ว หลายๆวันก็เหลือแต่โครงกระดูกส่วนแข็งก็เป็นดิน ส่วนเหลวก็เป็นน้ำส่วนตึงไหวก็เป็นลมส่วนอุ่นก็เป็นธาตุไฟ ส่วนคิดนึกก็เป็นวิญญาณธาตุส่วนช่องว่างในร่างกายก็เป็นอากาศธาตุ แล้วก็กายมารวมเผา เป็น ท่อนหนึ่งก็เอามารวมเผาเป็นกองเดียวเผารวมกระดูกที่กระจายกระจายมาเผา ให้เหลือแต่ขี้เถ้า ก็ ไม่มีอะไรในศีลในสมาธิปัญญา ความหลงกายก็จะหมดไปความหลงความคิดก็จะหมดไป นี่เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์ให้พิจารณา เห็นธรรมอย่างนี้ถ้าเราทำบ่อยๆเราจะเลิกหายเกลียดหายกลัว หายเป็นคนเจ้าอารมณ์ร้อน ทิฏฐิมานะทั้งหลายก็จะดับไป จะกลายเป็นคนมีสติสมบูรณ์ขึ้น มีสมาธิตั้งมั่นมากขึ้น มีปัญญาไม่หลงกายไม่หลงจิตตัวเองก็จะเห็นตามความเป็นจริงที่พุทธเจ้าสอน หัดพิจารณานุโลมปฏิโลมจนเกิดขึ้นให้ได้แล้วเราก็จะเข้าใจตัวเราเอง เป็นการศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาที่กายใจเรานี่เอง ไม่ต้องไปอ่านที่ไหนเรียกว่าเรียนลัดปฏิบัตินี่ถือว่าเป็นการเรียนลัด พระพุทธเจ้าก็รู้ลมหายใจนี่เองรู้จิตรู้กายของพระองค์เอง แล้วก็นำการสำเร็จของท่านนั่นแหละที่เรียนรู้กายรู้จิตเนี่ย มาสอนพวกเราเป็นพระกรรมฐานเป็นธรรมะ เป็นทางดับทุกข์เป็นทางพ้นทุกข์ เป็นทางละตัวตนเป็นการที่เราจะไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเลยรู้ว่ากายคนเรานี่มีแค่นี้เอง แม้จะเป็นทรัพย์ประเสริฐก็จริงแต่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายในก็ต้องศีลทานภาวนา ที่จะเอาติดตัวไปได้ คุณธรรมของพระโสดาบัน เรียกว่าโสดามรรค การปฏิบัติเจริญกรรมฐานเนี่ยเป็นที่เรากำลังปฏิบัติเนี่ยเจ็ดชาติไปนิพพาน ปิดนรกได้ในชาตินี้เลย นำธรรมะอันนี้มาไว้ให้แก่เรา ให้เรารู้จักวิธีทางไปสวรรค์ไปนิพพาน ท่านลงทุนท่านเสียสละทิ้งบ้านทิ้งเมืองมาทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราไม่ต้องทิ้งอะไรเลย เราเพียงมาน้อมกายวาจาใจมาประพฤติปฏิบัติตามท่าน ก็ยังถือว่าเป็นยอดบุญกุศล เป็นวาสนาบารมีของเรา ถ้าเราไม่ทำตรงนี้เราก็ไม่ได้อะไรเลย สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ให้เราเราก็ไม่ได้เดินตามทางท่าน นับถือท่านจริงเคารพท่านจริงรักท่านจริง บูชาท่านจริงแต่เราไม่เคยปฏิบัติ ดังที่ท่านปฏิบัติมาไม่ได้ปฏิบัติจิตใจของท่าน ไม่เข้าถึงธรรมะของท่าน ไม่เข้าถึงแก่นของท่าน อันนี้เราต้องพยายามโอปนยิโกน้อมเข้ามาเอากายใจเราเนี่ยพิจารณาบ่อยๆเรียนรู้ที่กายใจเท่านั้นไม่ต้องไปเรียนที่คนอื่น เห็นกายเห็นใจเท่านั้นเห็นจิตของเราเท่านั้นนั่นแหละตัวสติ สมาธิปัญญาอยู่ตรงนั้นเอง คนเราที่เกลียดกันที่โกรธกันที่ปฏิบัติให้มากขึ้น เราจะได้เรียนรู้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน สอนอะไรก็ไม่เท่ากับสอนใจเราสอนอะไรก็ต้องไม่สอนตรงใจ ธรรมดาเราจะทำอะไรก็ต้องลงทุน จะทำอะไรก็ต้องลงทุนเหนื่อยทั้งนั้น จะปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกมะพร้าวทำ ไร่ไถนาทำงานทำการจะเอาเงินทองมาเอาข้าวมากิน มันก็ต้องเหนื่อยเหน็ดต้องลงทุนทั้งนั้น แต่การประพฤติปฏิบัติที่เราจะไป ให้รู้ธรรมเห็นธรรมรู้บุญกุศลรู้บาปบุญคุณโทษเนี่ย ทางไปสวรรค์นิพพานเราก็ต้องลงทุน ลงทุนในที่นี้เราไม่ต้องไปตากแดดอะไรลงทุนเพียง เอากายของเรามานั่ง เอาจิตของเรามาตั้งไว้ จิตใจของเราจะผ่องใสเบิกบาน จิตใจของเราจะสงบเย็น เราจะนึกได้อยู่เรื่อยๆเลยไม่ลืม ตั้งทั้งชาตินี้และชาติต่อไป จะส่งผลไปถึงนิพพานเลย การกำไรอันนี้ การเก็บ ความรู้สึกที่ดีอันนี้ไว้ มันต้องปวด มันต้องเมื่อย มันต้องง่วง มันต้องเหนื่อยเหน็ดนิดหน่อย มันต้องท้อถอยเป็นธรรมดา ปวดเมื่อย เราก็รู้ว่าปวดเมื่อย ง่วงเหงาเฮานอน เราก็รู้ง่วงเหงาเฮานอน หดหู่ท้อถอย ก็ต้องรู้ว่าหดหู่ท้อถอย ฟุ้งซ่านไม่ใจก็ ทำใจให้ผ่องใสเบิกบานไว้ อย่าไปใจอ่อน อย่าให้จิตใจ ไปกังวลอย่างอื่น ต้องยกจิตขึ้นสู่กรรมฐาน นี่เป็นการลงทุนด้วยการทำกายใจ ทำใจสบายๆ ปล่อยละวางความคิดต่างๆให้หมดไปจากใจเรา เรื่องเก่าก็ไม่เก็บมาคิด คิดไปทำให้ใจเราเศร้าหมองขุ่นมัว เรื่องใหม่ก็ไม่นึกถึง นึกปัจจุบันว่าขณะนี้ เรากำลังทำใจว่า พิจารณากายของเรา พิจารณากายของเรา จิตของเราคิดอะไรก็ให้รู้สึกตัวเอง พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังรู้สึกตัวเอง นั่งอยู่ให้ใจอยู่ลักษณะอย่างใด นั่งตรงก็รู้ นั่งงอก็รู้ นั่งอย่างไรก็ให้รู้ ให้พิจารณาปรงสังขารอย่างนั้นทุกครั้งไป แล้วก็แผ่เมตตาแบ่งบุญกุศลให้กับคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายมิตรสหายทั้งหลายทั้งเก่าทั้งใหม่ ให้แก่พระอินทร์พระพรหมยมบาลให้แก่ลูกเทวดาเปรตอสุรกายที่เสร็จแล้ว
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกัน อาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาโรคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลย อาปยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังเตมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
มาตาปิ
ปิตุคุณังอหังวันทามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทาบิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
ครู
อุปัชฌา อาจาริยคุณังอหังวันทามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ